สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะ อีเวนต์ใหม่ก็ อัปเดตเหรียญกันเข้ามาแล้วก็ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะตัวใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ เหรียญสองอันนี้ผมว่ามันธรรมดามากนะครับ เอาจริงๆนะครับเหรียญไอ้อันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ โย skill สอง หกเปอร์เซ็นต์เมื่อคนในทีมโดน เค โอ นี่ก็ค่อนข้างธรรมดานะ เพราะว่ามันเคยมีเหรียญแบบนี้มาแล้วนะ ส่วนเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ที่จริงอ่ะน่าสนใจอยู่ครับเหรียญนี้นะครับ เพราะว่าความเสียหายที่ได้รับลดลงนะครับ แต่ว่าคือ <laughs> แท็กมันน้อยมากครับ จริงๆ ถ้าอยู่ธงคนเดียวเนี่ยมันลด สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ว่าแท็กมันน้อยอ่ะ ก็เลยคิดว่า <laughs> ไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่นะครับ เหรียญมันยังไม่สุดนะครับ แต่ผมก็จะทำเก็บไว้นะ ทุกเหรียญอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวใช่ไหมครับ อืม เดี๋ยวดูก่อนสิ สำหรับ เอ่อ ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่มันมานะ ตั้งแต่ตอนในพรีวิวผมว่า ตัวมันค่อนข้างจะ เกรียนอยู่นะครับ <laughs> เป็นสายวิ่งที่แบบว่า คิวได้นะ แรงเลยครับ จากที่ดูนะครับ เห็นนี่คือน่าจะแรงมากนะครับ จาก skill ของมันนะครับ หืม ถ้าถูกเพื่อนในทีมถูก เค โอ ก็จะย่นคิวหนึ่ง ยี่สิบเปอร์ ไม่มึนไม่ล้ม ไม่ชิงสมบัติ ไม่มึนไม่ล้มเหรอ ก็โดนตีก็แต่ว่าโดน knockback ได้ปะ ก็โดน knockback ได้ ทำให้หมดสติไร้ผล หลังเกิด skill หนึ่งจะไม่มึนงงในระยะเวลาที่กำหนด อ๋อ ก็คือถ้าใช้ skill หนึ่งก็จะไม่มึนในระยะเวลาที่กำหนดสินะ พัฒนาการชิงสมบัติ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โห อันนี้มันเอามาแบบว่าดึงธงแม่ใหญ่เลยปะเนี่ย ถ้าเกรดสมบัติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยังไงแม่ใหญ่มันชาร์จธงมันสอง มันสองเกรดอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมติไอเนี่ยมาดึงธงปั๊บ โหธงแม่ใหญ่นี่คือแบบว่าหายเร็วแน่เลยนะครับ เพราะว่ามันเร็วขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือมันลงดึงแบบปืดปาดปืดปาดนะครับ โห ไอ้นี่นี่สายดึงธงเร็วนะครับ สายเกรียนนะครับ ไอ้นี่ <laughs> เมื่อโฟชีวิตหมดสติเหรอ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เฮ้ยแต่ว่า สิ่งที่ผมน่าสนใจคือไอ้ skill นี่แหละ ดึงดึงธงเร็วนี่แหละนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติศัตรูเหรอ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ที่เก่งอยู่นะเนี่ย ตอนเนี้ยเก่งเลยนะครับ เก่ง โอ้โห ความเสียหายเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตทีมศัตรู ความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อคือความเสียหายลดลด damage สามสิบกับเพิ่ม damage สามสิบเมื่ออยู่ในเขตสมบัติศัตรูหูเก่งเลยครับอันนี้เก่งเลยเก่งเก่งจริงยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับและทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูไร้ผลและความเสียหายจากศัตรูธาตุที่ได้เปรียบลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบ เดี๋ยวนะคือไม่ติดสถานะด้วยเหรอตัวเนี้ยคือไปลอสใช้ใช้ skill ก็ไม่ติดสถานะเหรอหูหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ตัวนี้โหดเลยครับโหดโหดโหดมากเดี๋ยวมาดูสิโหดตีต่อเนื่องเก้าครั้งสินะอัตราการสลบอ๋อทำให้เกิดอัตราเกิดสลบได้เหรออ๋อคือมันเป็นชาร์จปะไม่ชาร์จสิอ๋อคือถ้าโดนโดนใช่ไหมก็จะมีเกิดสลบเป็นขั้นๆไปอ๋อเฮ้ยแต่ cooldown เร็วมากเลยนะครับโหโหดครับผมบอกเลยโหดโหดแต่ไม่สนว่ามันแต่ว่ามันก็ไม่ได้สนลด damage อยู่ดีปะมันมันก็เฮ้ยมันมันสนลด damage อยู่ดีนะอันเนี้ยคือมันไม่ได้แบบว่าไม่สนลด damage นะนี่ผมยังงงๆอยู่แฮะสลบยาวกับไอ้ระยะเวลาผมสลบยาวเนี่ยขั้นหนึ่งอืมแต่เท่าที่ดูนี่คือโหดเลยครับตัวนี้ดูอีกตัวสิตัวตีสองหนึ่งผลซัดปิวความเร็วลดลงโจมตีมังกรวายุเหล็ก skill พลังโจมตีหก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 สองไม่สนป้องกันเฮ้ยไม่สน def ด้วยเฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย skill เนี่ยผมว่าแรงมากเลยนะครับเนี่ยไม่สนป้องกันอัตราเกิดสั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเกินไปนะบางทีอ่ะคือกะว่าจะเก่งทั้งทั้งคู่เลยเหรอโอ้โห โอ้โห นี่มัน trade แบบว่าสุดยอดเลย trade เนี้ยคือความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้สภาพผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูไร้ผล เมื่ออยู่ในเขตสมบัติตัวเอง โอ้โห คือมัน trade แบบ อี เอ็กซ์ เลยอ่ะ อันนี้คือมัน trade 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 แบบว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เพิ่มพูดเวลาที่ สามเปอร์เซ็นต์ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรู โอ้โห ตีแล้วไม่เด้งเลือดซะด้วย ตอนแรกผมคิดว่าแบบว่าจากตัวที่ผมลองไปดูรีวิวคือไม่ใช่ตัวที่เขาเอามาให้ดูอ่ะ คือยังไม่เห็นเทรดคุณสมบัติพวกนี้นะ ผมคิดว่าตัวแรกตัวนี้คือแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่พอมาดูหูเทรดแล้วหูสุดยอดเลยอ่ะ เทรดมันของเหมือนของ อี เอ็กซ์ เลยอ่ะ โห ฟื้นฟูพลังที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย่นสองเมื่อโดนซัดปิว โคเกิน ฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ป้องกันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู หู ฟื้นฟู โห โห ว้าว เกิน อ๋อ เมื่อโดนศัตรูตีสี่ครั้งในช่วงหนึ่งวินาทีก็จะได้รับชิลอีก เกินนะ ชิลป้องกัน โอ้โห ไม่ชิลอีกเหรอ โอ้โห แค่นี้มันก็โกงแล้วนะ มีชิลอีกอะโอ้โห เมื่อความเสียหายคงที่ให้ศัตรู ความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตของตัวเองเหรอ สูงสุดของตัวเอง ในโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตียกเว้นการโจมตีบางส่วน ให้สกิลสองก็จะไม่สูญเสียการโจมตีเมื่อโดนซัดฟิล โอ้โห โหดทั้งคู่เลยครับ ใช้คำว่าโหดทั้งคู่เลย มันเทรดแบบสุดยอดอะ เพราะว่ามันไม่โดนสถานะด้วยนะครับ คือขนาดยังไม่ต้องชาร์จเกตธงแล้วคือแบบว่าแค่ไปยืนธงนี่คือมันก็กันแล้วอะ แล้วแบบว่าแถมเด้งเลือดได้อีกต่างหาก สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดทั้งคู่ครับ เก่ง เก่งทั้งคู่ครับ ตู้นี้น่าเปิดนะครับ น่าเปิด แต่ว่าผมก็คงน่าจะต้องเก็บไว้เปิด เอ็กซ์ นะครับ โอ้โห ทั้งคู่เลยอ่ะ ตัว แล้วเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวมาดูอัปเดตสิ กิจกรรม มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีเวทเหรียญตาใช่ไหม หมดแล้วมั้ง น่าจะครบๆไปแล้วนะ ถ้าแนะนำให้ตู้นี้หรอ สำหรับ แต่ผมก็คง น่าจะยัง เพราะว่าถ้า ถ้าผมเปิดผมก็ไม่น่าจะมีเศษยัดมันนะ ก็ไม่น่าจะทำได้อยู่ดีนะ ก็คือถ้ามัน โหแต่ว่ามันโหดมากแต่น่าเปิดอยู่นะแต่ว่า เพชรผมก็น้อยด้วยแหละไม่น่าจะเปิดเวลแปดสิบได้นะครับแล้วก็ ตัวพวกแชงอย่างเงี้ยพวกโซโลผมก็ยังไม่เวลแปดสิบเลยนะครับ เศษก็ไม่มีนะเศษทองอ่ะเพราะงั้นก็ไม่น่าเปิดนะแต่ว่าถ้าใครที่มีพอผมว่าตัวมันแค่เล่นเป็น main หลักได้เลยนะครับตัวนี้นะครับโหดแน่นอนนะครับ แต่อาจจะต้องกลัวแชงสักนิดนึงนะครับโอ้โหไอ้ไอ้นี่นะครับอาจจะต้องกลัวแชงสักนิดนึงนะเพราะว่า มันลด damage ใช่ไหมแต่ว่าแชงลมรันไม่สนลด damage นะครับมัน มันเข้ามาปาดก็ อาจจะเหนื่อยอยู่นะครับเจอแชงนะครับแต่ว่า trade ผมว่ามันมันเก่งแล้วนะครับ trade มันนะครับไอ trait เนี้ยคือเดี๋ยวนี้คือมันเอา trait ของบิ๊กมัมมาใส่ในตัวอื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทุกความเสียหายเนี่ยไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือบิ๊กมัมมันมาตัวแรกเลยมานะครับที่มันมีแบบนี้นะครับเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเมื่อเมื่อเกรดสมบัติ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไอตอนติดไฟอ่ะคือ อันเนี้ยมันก๊อป trait ของแม่ใหญ่มาเลยนะเดี๋ยวเนี้ยคือแบบว่ามันก๊อปลด damage ของแม่ใหญ่มาหมดเลยอ่ะเดี๋ยวในสายโล่ในปัจจุบันนะเพราะว่ามันรู้ว่าแม่ใหญ่โกงนะคนเล่นเยอะมันก็เลยก๊อปก๊อปก๊อป trait ของแม่ใหญ่มาอยู่ในตัว อันนี้ Legend หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ ใช่ไหม เออ Legend แหละ Legend Legend นะตัว Legend ตัว Legend สองตัวเลยเก่งทั้งคู่เลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันก๊อป trait มาเลย เนี่ยผมชอบตรงที่มันไม่โดนสถานะนี่แหละนะครับแน่การธงเหนียวแถมตีปกติก็เด้งเลือดได้ด้วยนะครับ แถมมี shield ให้ตัวเองอีกต่างหาก กัน damage ได้อีก <laughs> สุดยอดนะสุดยอดสุดยอดตัวรับตีนชั้นดีเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ